เมื่อคืนนี้ช่วงดึกๆค่ะ แม่สาวน้อยได้มาอัพภาพลง ไอ จี กับภาพในเวยปอด้วยนะคะทุกคน เอาภาพลง ไอ จี ก่อนนะคะ กับชุดในเซ็ต collab ระหว่าง LISA แล้วก็พี่ๆวง iKON ในรายการ Kingdom เมื่อวาน โอ้ยเห็นชุดเต็มๆแล้วแบบแซ่บพลื้มค่ะ คือตื่นมาเห็นภาพน้องนี่แอดหายเมาขี้ตาเลยนะ แล้วพอได้เห็นชุดแบบชัดๆเต็มๆ เอาจริงๆคือชุดมันไม่ได้ดูโป๊เลยแอดว่ามันสวยแล้วมันก็มันดูทรงพลังมากอะค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเสริมกันหมดนะ โดยเฉพาะหมวกผ้าคลุม ยิ่งมีไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ชุดนี้เนี่ยดูโดดเด่นขึ้น ไม่รู้ใครเป็นสไตลิสต์ให้น้องนะคะ แต่มัน mix and match ออกมาได้ดีจริงๆ อันนี้บอกตามตรงว่าฉีกกฎคำว่า K-pop ไปเลย แล้วก็การแสดงของน้องมันก็มันก็ไกลมากกว่าไอดอล K-pop ไปแล้วนะคะ ชุดสวยไม่พอก็ยังเข้ากับศิลปินที่ perform เมื่อวานอีกด้วย แน่นอนว่าเมื่อคืนนี้ stage ของน้องก็กลายเป็น Talk of the Town ไปเลยนะ ติดเทรนด์ยาวมากค่ะในทวิตแล้วก็ขึ้นเทรนด์โลกอันดับหนึ่งไปเลย มีการชื่นชมจากหลาย ๆ สื่อด้วยกันถึงการ perform ของน้องแล้วก็charisma ที่โดดเด่นแบบไม่มีใครเหมือน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่ได้ไปกดหัวใจให้น้องสาวคนนี้ใน ไอ จี เรียนเชิญไปกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์ให้น้องกันเยอะ ๆ ใต้โพสต์นี้นะคะ จะได้เพิ่มยอด engagement ให้กับน้องกันเยอะ ๆ ด้วย มาต่อกันที่อีกหนึ่งโพสต์จากทางเวยปอค่ะ ซึ่งเมื่อคืนน้องก็ได้มาอัพภาพโชว์โล่รางวัลสวยๆ จากงานเวยปอ Starlight Award นะ กับรางวัลศิลปินยอดนิยมแห่งปี ซึ่งเมื่อคืนนี้น้องได้ออกมาโพสต์ขอบคุณแฟนๆ ด้วยนะคะ ว่าหนูรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย ที่ได้รับรางวัลนี้ ขอบคุณชาว Blink ทุกคนคิดถึงทุกคนจริง ๆ ค่ะ รักทุกคนมากๆ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะว่าสองลุคนี้จะเป็นคนคนเดียวกัน แบบแรกนี่คือโคตร fierce เลยค่ะทุกคนทั้งเซ็กซี่ทั้งทรงพลังลึกลับน่าค้นหา ตัดภาพมาในเวยปอค่ะทำไมหนูน่ารักตะมุตะมีขนาดนี้ล่ะคะลูก โคตรแบ๊วนี่คือเสน่ห์ของเด็กคนนี้จริง ๆนะคะ คือบนเวทีกับล่างเวทีคือคือมันแตกต่างกันลึกลับเลยอะหน้าฉากหลังฉากอะใดๆขออวดเครื่องประดับ Bulgari อันนี้นิดนึงนะคะ แม้จะอยู่ในลุคธรรมดาธรรมดาแบบนี้ แต่สร้อยแล้วก็แหวนที่ประดับอยู่บนตัวน้องนั้นเจ็ดแสนห้านะคะทุกคน เออ อันนี้เจ็ดแสนห้านะคะ ดูเป็นไอเทมเบาๆ แต่ไม่เบานะคะในเรื่องราคา เพราะว่าเป็นของ Bulgari จ้ะอะยังไงเดี๋ยวใครมีเวยปอก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้น้องกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ